เปิดอายุจริง ต่าย ชุติมา หน้าเด็กมาก แต่จริงๆอายุเท่านี้แล้วค่ะ นาทีนี้หลายคนต่างพูดถึง ต่าย ชุติมา ทีปะนาถ อดีตภรรยาทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ที่แม้จะหย่ากันไปแล้ว แต่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีต่อลูกสาวสุดที่รักกันเหมือนเดิมไม่ขาดตกบกพร่อง นอกจากนี้ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวโมเมนต์น่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโลกโซเชียล หลายคนก็ต่างชื่นชมความสวยความน่ารักของสาวต่าย ที่แม้ว่าจะลูกหนึ่งแล้วยังดูสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตา แต่น้อยคนจะรู้ว่าจริงๆแล้วเธออายุ สามสิบหก ปีแล้วค่ะ บอกเลยว่าหน้าเด็กโกงอายุสุดๆ ซึ่งหลายคนรู้อายุจริงก็มีอึ้งกันทั่วหน้าค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ